สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนนะคะ เข้าสู่ชั่วโมงที่ 3 ของคำเชื่อมสะพานประสานความหมายนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของการใช้คำเชื่อม เด็กๆพร้อมยังคะ พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยนะคะ
คำที่นักเรียนพบคำว่าและก็นะคะเราเรียกว่าคำเชื่อมหรือในหนังสือบางเล่มนะคะจะเรียกว่าคำสันธานก็ได้นะคะ เรามาดูซิว่าคำเชื่อมมันคืออะไรนะคะเป็นคำเชื่อมแบบไหนนะคะคำเชื่อมก็คือคำที่ใช้เชื่อม อะไรได้บ้างนะคะเรามาดูหน้าที่ของมันค่ะ คำเชื่อมเป็นคำที่ใช้เชื่อมคำวลี เชื่อมประโยค และเชื่อม ข้อความค่ะ อันนี้คือหน้าที่ของคำเชื่อมทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะคำเชื่อมมีหน้าที่เชื่อมคำวลีเชื่อมประโยคหรือเชื่อมข้อความนะคะเรามาดูกันว่าหน้าที่ของคำเชื่อมแต่ละชนิดนะคะ เป็นอย่างไรนักเรียนมาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เชื่อมคำ หรือวลีนะคะมาดูตัวอย่างนี้ค่ะ บ้านของโบ ปลูกมะลิมะนาวมะระและมะม่วงคำเชื่อมนะคะคือตัวสีแดงคือคำว่า และถูกต้องค่ะนะคะเป็นการเชื่อมคำระหว่างคำว่ามะลิมะนาวมะระ มะม่วงให้เข้ากันเป็นประโยคที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะมาดูอีกหนึ่งประโยคตัวอย่างค่ะ ในห้องครัวมีตะหลิวกระทะหม้อหุงข้าวและทัพพีนะคะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะคำว่าและมีหน้าที่เชื่อมคำว่าตะหลิวกระทะหม้อหุงข้าวทัพพีให้เป็นประโยคที่มีใจความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะครบถ้วน ต่อไปค่ะเรามาดูคำหน้าที่ของคำเชื่อมที่เชื่อมประโยคกันนะคะประโยคก็จะประกอบไปด้วยภาคประธานและภาคแสดงนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ นุ่นอยากได้รองเท้าที่ราคาถูกและใช้งานได้นาน ถ้านักเรียนสังเกตดีๆนะคะคำเชื่อมคือคำว่าและนะคะ สังเกตดูสิคะว่าประโยคที่คุณครูนำมายกตัวอย่างนั้นนะคะมันจะมีสองประโยคเข้าด้วยกันค่ะ นักเรียนลองคิดดูสิคะว่ามีประโยคอะไรบ้าง ประโยคที่หนึ่งคือ ถูกต้องค่ะนุ่นอยากได้รองเท้าที่ราคาถูก เอ๊ะแล้วประโยคที่สองล่ะคะ คืออะไร นักเรียนบางคนอาจจะตอบว่าใช้งานได้นานใช้งานได้นานเป็นประโยคไหมคะ ใช้งานได้นานยังไม่เป็นประโยคนะคะเพราะว่ายังขาดภาคประธานอยู่ ประโยคที่สองเราลองหาประธานดูสิคะว่าคืออะไร แน่นอนค่ะถูกต้องประธานของประโยคที่สองก็คือนุ่นเหมือนเดิมนะคะก็คือนุ่นอยากได้รองเท้าที่ใช้งานได้นานและมีคำเชื่อม และเข้ามาเชื่อมสองประโยคนี้เข้าด้วยกันนะคะให้เป็นประโยคที่เป็นไปในแนวทางเดียวกัน นะคะต่อไปเรามาดูหน้าที่ของคำเชื่อมอีกหนึ่งหน้าที่กันนะคะก็คือการหน้าที่ของการเชื่อมข้อความนะคะข้อความคืออะไรข้อความก็คือประโยคหลายๆประโยคเรียงต่อกันเป็นประโยคที่ยาวขึ้นนะคะเราจะเรียกว่าข้อความค่ะเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะจะยาวนิดหนึ่งเพราะเป็นข้อความชาวต่างชาติเข้ามาอยู่เมืองไทยเขาขยันหมั่นเพียรไม่ยอมให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์เขาจึงร่ำรวยจนเกือบจะซื้อแผ่นดินไทยได้ทั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องชาวไทยทั้งหลายจงพากันขยันทำงานทุกชนิดเพื่อจะได้รักษาพื้นแผ่นดินของไทยไว้ ถ้านักเรียนสังเกตนะคะนักเรียนจะเห็นตัวสีแดงที่คุณครูทำสัญลักษณ์ไว้ตรงนั้นคือคำเชื่อมคือคำว่า เพราะฉะนั้นถูกต้องค่ะเชื่อมระหว่างข้อความด้านบนตั้งแต่ชาวต่างชาติเข้ามาอยู่เมืองไทยเขาขยันหมั่นเพียรไม่ยอมให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์เขาจึงร่ำรวยจนเกือบจะซื้อแผ่นดินไทยได้ทั้งหมดแล้วกับอีกหนึ่งข้อความด้านล่างค่ะขอให้พี่น้องชาวไทยทั้งหลายจงพากันขยันทำงานทุกชนิดเพื่อจะได้รักษาพื้นแผ่นดินของไทยไว้นะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะหน้าที่ของคำเชื่อมนะคะ ต่อไปคุณครูก็ จะมอบหมาย work from home นะคะหรือว่าการบ้านให้นักเรียนไปหัดทำนะคะซึ่งเป็นการบ้านที่ไม่ยากเลยและไม่เยอะด้วยนะคะเรามาดูโจทย์กันเลยค่ะ ให้นักเรียนบอกหน้าที่ของคำเชื่อมในประโยคคุณครูมีทำตัวอย่างไว้ให้นักเรียน1ข้อนะคะเรามาดูตัวอย่างค่ะ คุณยายกำลังอ่านหนังสือ หรือไม่ก็สวดมนต์อยู่ในห้อง ในที่นี้นะคะคุณครูได้ทำสีเหลืองเอาไว้สำหรับคำที่เป็นคำเชื่อมให้นักเรียนแล้วนะคะคำเชื่อมคือหรือไม่ก็ มีหน้าที่เชื่อมประโยคนะคะก็คือประโยคที่ว่าคุณยายกำลังอ่านหนังสือกับอีกหนึ่งประโยคคือคุณยายกำลังสวดมนต์อยู่ในห้อง นะคะ เรามาดูการบ้านของนักเรียนค่ะการบ้านมี4ข้อนะคะ ข้อที่1น้องชอบรับประทานผลไม้แต่ไม่ชอบรับประทานผักคำเชื่อมก็คือตัวสีเหลืองๆที่คุณครูทำไว้ให้คำว่าแต่นั่นเองนะคะ คำว่าแต่มีหน้าที่เชื่อมอะไรนะคะนักเรียนลองตอบดูข้อที่2ทั้งแตงโมและสับปะรดนำมาทำเครื่องดื่มได้ คำเชื่อมนะคะในที่นี้จะเป็นคำเชื่อมที่มันแยกกันอยู่นะคะก็คือทั้งจุดจุดจุดและมีคำว่าแตงโมมาคั่นนะคะคำเชื่อมนี้มีหน้าที่เชื่อมอะไรกับอะไรนะคะต่อไปข้อที่3เพราะเขาเป็นคนขยันเขาจึงประสบความสำเร็จในการทำงานอย่างรวดเร็วนะคะคำเชื่อมแยกกันอีกเช่นกันค่ะเพราะจุดจุดจุดจึงนะคะและข้อสุดท้ายค่ะนุ่นเจนและโบเป็นเพื่อนกันคำเชื่อมคือคำว่าและ คำว่าและเชื่อมมีหน้าที่เชื่อมอะไร นะคะนักเรียนทำการบ้านใส่ลงสมุดนะคะ